มาเด้อทนายบูมมาเด้อ <laughs> ทนายบูมไปเที่ยวปีใหม่ ที่เกาะช้าง จังหวัดตราด เมื่อวานนี่ก็ถามช่างเอกอยู่ เอกมวนบ่อุ้ยมวนอยู่ครับพ่อ แต่ว่าขากลับนี่ส่งไก่เนาะเอาขาไปเห็นบ่ไก่บ่พี่เลย <laughs> ต้องถามทนายบูมว่าขาไปกับขามาอันไหนมันไกลกว่ากัน ในความรู้สึก
ในความรู้สึกผมนะครับก็ไกลทั้งไปทั้งกลับเลยครับ
เอา
<laughs>
ไม่ได้ปวดไปเหรอ
ปวดอะไรนะครับ
ไม่ได้ปวดไปเหรอ
ปวดไปคือ <laughs> ภาษา
โอ้
คือ
ไม่ คำว่าปวดไปนี่แปลว่าไงให้ปวดไป
<laughs>
แปลให้หน่อยสิ ปวดไปนี่
ไม่ได้อยากไป ประมาณ
มันก็ไม่ใช่เชิงนั้น
อ๋อ ไม่คือตอนไปอ่ะมันสนุกนะสนุกแค่ประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงแรกพ่อ
อาการปวดหมายความว่าสมัยตอนเป็นเด็กๆเนี้ย
ครับ
พ่อแม่จะพาไปเที่ยวกรุงเทพหรือจะพาไปทะเล
อ๋อตื่นเต้นอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
อาการตื่นเต้นนะ
อ๋อ <laughs> ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นประมาณ2-3 ชั่วโมงแรก
อ๋อ แล้วได้ฉลองอะไรกันไหม
<laughs> ก็ดีครับดีดีดี
ดีๆฮะ
ดีครับได้มีการจัดกิจกรรมร่วมกันกับพนักงานเนาะ
ได้ฉลองกันสนุกสนาน โอ้โห
โอเคเลยครับพ่อ
ได้แดนไหมได้แดนไหม
เอา
แดนกระจายไหม
เต็มที่พ่อ
<laughs> เครื่องดื่มพร้อมใช่ไหม
<laughs> พร้อมพร้อม
พร้อมทุกอย่างนะ ได้เล่นน้ำไหมลงทะเลอะไรไหม
ครับครับครับเล่นน้ำครับ
ก็เต็มที่2 คืนใช่ไหม
ครับผม
สนุกเต็มที่แล้วทีนี้ก็กลับมาทำงาน
สองคืนนั่งรถอีกสองคืน
โอ้
<laughs> มันเหนื่อยเหนื่อยตรงนั่งรถ
มันมาเหนื่ อยตรงขากลับนี่น่าจะเหนื่อยเนาะ
โอ้กี่ชั่วโมงอะออกจากนู่นประมาณ10 โมงเช้า
10 โมงเช้ามาถึงขอนแก่น
ตีหนึ่ง
บู
<laughs>
รถบัสใช่ไหม
ครับ
รถบัส อ้าวทีนี้มีคำถามเดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้ว
โอเคโอเคเราห่างหายกันไปนานเนาะแล้วแบบคำถามมาจากทางบ้านหลังไมค์นี่เยอะมาก
ห่างหายไป โอ้โหเยอะมากเห็นไหม เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้เจอกันเนาะ
ครับอืม
ช่วงก่อนก็หยุดปีใหม่ใช่ไหม
ใช่
ประมาณ
ครับ
2-3 อาทิตย์แล้วล่ะ
ครับ
เอาเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
อืมอืมครับผม
เริ่มเลย
ได้ครับ
คือเป็นอย่างนี้คำถามจากทางบ้านล้วนๆนะครับนี่ เราไม่ได้ตั้งคำถามเอาเองครับอันนี้เป็นจาก FC พ่อใหญ่สัมฤทธิ์กับ FC ของทนายบูม แกบอกว่าสวัสดีค่ะ เราเป็นครูนะคะ บรรจุแล้วค่ะ เราโดนครูผู้ชายคุกคามทางเพศ
อืม
ทั้งคำพูด และการกระทำ ขออนุญาตไม่บอกรายละเอียดนะคะ โดยครูคนนี้มีเมียและมีลูกแล้วค่ะ แต่ก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว เขาอยู่บ้านพักครูในโรงเรียนนะคะ อยากทราบว่าเราควรจัดการเรื่องแบบนี้อย่างไรคะ อย่าให้เขาโดนลงโทษค่ะ ถ้าเป็นทางกฎหมายนี่ จะฟ้องเขาได้ไหมถ้าเขามาลวนลามมาคุกคามทางเพศ
อืม
เป็นน่าจะเป็นครูผู้ชายเนาะ
ใช่น่าจะถูก
ครูผู้ชายอันนี้เป็นครูผู้หญิง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมากนักว่าเป็นผอ.หรือผู้ช่วยหรืออะไรเนาะเอาว่าเป็นครูด้วยกัน
ครับ
สอนอยู่โรงเรียนเดียวกันนั่นแหละแต่เขาชอบมาลวนลามมาคุกคามทางเพศอันนี้เราจะไปฟ้องผอ.หรือเราจะไปหาทนายหรือจะไปหาตำรวจหรือจะปรึกษาใครดีอ้าว
อืม อืม คือต้องบอกนะว่าองค์กรใหญ่ๆมันก็มีทุกองค์กรเนาะทั้งราชการทั้งเอกชน
ครับ ครับ
มันก็จะมีหนึ่งคือทางแนะนำเนาะ
ทายแนะนำ
ถ้ามันยังไม่แบบร้ายแรงอะไรมากอ่ะให้
ถ้าเขาจับเขาบาย
ผมแนะนำก็แจ้งผู้บังคับบัญชาของเรา
ก่อนใช่ไหม
ผอโรงเรียนก็ได้ครับ
ลองปรึกษาก่อนเนาะ
ครับ
ว่าผอ.จะมีวิธีแบบไหนเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นการไปว่ากล่าวตักเตือนกันก่อนไหมหรือยังไง
ใช่ครับ
ถ้าคราวหน้ายังทำอีกอาจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
อืม ใช่ครับ เรื่องนี้ยิ่งเป็นข้าราชการเนี่ย ถ้ามีการร้องเรียนนี้ขึ้นมาเนี่ย
มันมีระเบียบ
มันหนักนะ
มันมีวินัย
ระเบียบข้อบังคับของข้าราชการนี้โทษหนักนะครับอาจจะได้ออกจากราชการเลยก็ได้
นั่นมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ทนายอยากแนะนำก่อนก็คือ
เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าการที่คุกคามทางเพศเนี่ยมันคุกคามร้ายแรงแค่ไหนเนาะ
ประมาณไหน
ถ้ามันยังไม่ถึงขั้นที่แบบรุนแรง
จับมือ
อ่า
ถือแขน
ถ้า
หอมแก้ม
ถ้าเราไม่สบายใจเนี่ยแจ้งผู้บังคับบัญชาดีกว่าพ่อ
หรือว่าเอามือจกสมศรีไปแล้ว
<laughs>
<laughs> หรือยังไงหรือมากำหน้าอกหรือยังไงอันนี้
เออ
ก็รายละเอียดไม่บอก
อ่า
จริงๆน่าจะบอกมาบ้างเนาะ
ครับ
ทนายก็จะได้วินิจฉัยถูกว่า
แต่ถ้ามันถ้าโอดอนาจารมันมีหลายรูปแบบเลยนะพ่อในทางกฎหมายเนี่ย
โทษ
บางทีมันมีเคสที่แบบว่าในคลินิกเนาะ มีการหมอแอบตั้งกล้อง
โอ้
ดูขาอ่อนอย่างเงี้ย
โอ้นั่นหนักเลยใช่ไหมนะ
อันนั้นก็มีหมดครับก็ถือเป็นการอนาจารรูปแบบหนึ่งเหมือนกันครับ
อ่ะต่อไป
ประมาณนี้ ครับผมก็แนะนำก็เบื้องต้นก็แจ้งผู้บังคับบัญชานะครับ
อันดับแรกเนาะแต่ถ้าแจ้งแล้วคราวหน้ายังทำอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็
ครับเบื้องต้น อ่า
สามารถไปแจ้งตำรวจได้
ใช่ครับถ้าผู้บังคับบัญชานิ่งหรือว่าไม่มีการเพิกเฉยอะไรเงี้ยครับ
เพิกเฉย ไม่ช่วยเหลือเรา
ก็ต้องเป็นทางไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้ก่อน
แจ้งความเอาไว้ก่อนเพื่อดำเนินคดีเนาะ
ครับ ครับ
ต่อไปครับ ถามเรื่อง
ครับ
สินสมรส และการบังคับคดีกรณีนายเอเป็นจำเลย เป็นหนี้ตามคำพิพากษา
อืม
เสียชีวิตลงเมื่อเดือนมกราคม 2565 ได้มีคู่สมรสคือนางบี
ครับ
ต่อมานางบีได้ไปซื้อที่ดินเดือนกรกฎาคม 2565 โจทก์สืบทราบว่าคู่สมรสของจำเลย A มีที่ดินอยู่ โจทก์ก็คือเจ้าหนี้เนี่ย
อืม
สามารถบังคับคดียึดทรัพย์ของนางบีได้ไหม โดยอ้างว่าเป็นสินสมรสมันใช่หรือไม่อย่างไร
อืมก็ต้องบอกกันว่าเคสนี้เนาะเขามาตรวจพบทรัพย์สินที่
อ่ะ
นางบีเนี่ยซื้อภายหลัง
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่าสินสมรสคือทรัพย์สินที่หาได้ตั้งแต่จดทะเบียนสมรส
อืม
จนเลิกกันใช่ไหม
อืม
แต่ทีนี้การเลิกกันในผลของกฎหมายเนี่ยคือเขาบอกว่าเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตายเนี่ยการสมรสคือสิ้นสุด
อืม โอ้
พอเมื่อการ สมรสสิ้นสุดลงแล้วปุ๊บเนี่ยแสดงว่าทรัพย์สินที่ได้มาหลังจากสมรสมันเป็นสินส่วนตัว
มันไม่ใช่สินสมรสแล้ว
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้น คำตอบในข้อนี้ก็คือฟันธงได้เลยครับว่าเจ้าหนี้จะมายึด
ไม่ได้
ที่ดินของนางบีเนี่ยไม่ได้ครับ
เพราะว่าสามีคู่สมรสตาย
เมื่อเดือนมกรา
เดือนมกราคม 65แล้วทีนี้เดือนกรกฎาคม65ไปซื้อที่ดิน
ใช่ ครับ ครับได้มาภายหลังเนาะ
ได้มาภายหลัง
อืม
สามีตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นผู้เป็นโจทยื่นฟ้องอะไร เกี่ยวกับเนี่ยเรื่องหนี้สินนี่เนาะ
ครับ
จะมายึดที่ดินแปลงนี้ไม่ได้
อ่า ครับผม
นอกจากแปลงอื่นๆใช่ไหม
นอกจากแปลงที่มีในระหว่างสมรสอ่ะ
ในระหว่าง
อันนั้น
ก่อนสามีตาย
อืม
คือระหว่างตั้งแต่แต่งงานคือจดทะเบียนสมรสกันจนมาถึงวันตายใช่ไหม
ครับผม
อันนั้นสามารถที่จะไปยึดได้
ครับ
ฟ้องร้องกันได้แต่แปลงนี้ไม่เกี่ยวเนาะ
ครับ ครับ
แปลงนี้ไม่เกี่ยว ต่อไปครับพอดีว่าหนูนี่โดน เอาบัญชีไปโกงเงินคนอื่น โดยหนูเปิดบัญชีออนไลน์ปรากฏว่าคนอื่นเอาบัญชีหนูไปโกงแต่เงินไม่มากดอก หนูจะติดคุกไหมคะ
<laughs> อันนี้ก็เจอบ่อยๆนะพ่อเรื่องนี้มันเราก็คุยกันมา
โอ้บางคนก็ตั้งใจเปิดเนาะ เปิดอยากได้เงินเขาให้ค่าจ้างใช่ไหม
อืม จ้างเปิดบัญชีหน่อย 200 500อย่างเงี้ยพ่อ
ไปเปิดบัญชีหน่อย
อืม
แต่ที่เขาบัญชีไปโกงความหมายก็คือเอาบัญชีไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีใช่ไหม
ใช่ครับ
พอมันไม่ดีแต่มันเงินก็ไม่เยอะหรอกแต่หนูจะมีความผิดไหมเนี่ยจะติดคุกไหม
อืม จะมากหรือน้อยมันก็คือการกระทำความผิดเหมือนกันนะครับต้องบอกงี้ก่อนอืม เพราะฉะนั้นเคสนี้ก็คือถ้ามีการมีผู้เสียหาย
ฟ้องร้องกัน
มีผู้เสียหายมา
ก็ผิดอยู่ดี
ก็ผิดอยู่ดีครับ
แต่ว่าถ้าเงินไม่มากก็น่าจะผิดน้อยกว่าเงินมากไหม อยู่ที่จำนวนเงินด้วยหรือเปล่า
อืม เรียกว่า จำนวนเงินอ่ะไม่ใช่ประเด็นสำคัญเลยครับจำนวนเงินเนี่ยจะเป็น
โอ้
ผิดไม่ผิดเนี่ยคือมันผิดอยู่แล้วแต่จำนวนเงินมากน้อยเนี่ยจะเป็นเรื่องการกำหนดโทษของศาลเป็นดุลพินิจศาลมากกว่า
มันผิดอยู่แล้ว โอ้อันนั้นอยู่ที่ศาลว่า
ใช่ครับ
ถ้าเงิน100หรือ1,000หรือหมื่นหรือแสนหรือล้านอะไรมันจะหนักกว่ากันใช่ไหม
อืม อ่าใช่ครับ
เหมือนกับคดีอะไร ที่ไปฉ้อโกงคนแล้วเงินจำนวนมากๆเวลาวินิจฉัยก็เลยต้องจำคุก
ครับ
10,000 ปีอย่างเงี้ยไหม
อ่า
<laughs> ถ้าเงินมันเป็นหมื่นล้านแสนล้านใช่ไหม
<laughs> อืมโกงหลายครั้งอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าอยู่ที่จำนวนเงินด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
แต่ที่แน่คือผิด เพราะฉะนั้นบัญชีตัวเองต้องเก็บรักษาไว้ให้ดี
อืมข้อมูลธุรกรรมส่วนตัวนี้ควรจะเก็บรักษา
โอ้พวกบัตรประชาชน หรือบัตรอะไรต่างๆนี่เนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะพ่อเนาะ
เวลาเราจะไปทำอะไรก็ตามแต่เราควรจะวงเล็บเอาไว้ใช่ไหม
ครับ
ใช้เพื่ออะไรใช่ไหม
ขีดค่าแล้วก็ใช้เพื่อทำอะไร
ขีดค่า เพราะบางทีเขาจะเอาบัตรประชาชนเราไปกู้เงินก็ได้ อยู่ดีๆเรามีหนี้100
<laughs>
ล้านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้มีทางกู้ออนไลน์นะพ่อเคยเห็นไหม
เออ แล้วข่าวที่เดี๋ยวนะขอแทรกนิดนึง
ครับ
ข่าวที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์อ่านไปเมื่อสักครู่ที่โทรศัพท์เอาไปชาร์จเอาไว้แล้วเงินหายเป็นแสนนี่
โอ
โอ้้อันนี้ ไปตรวจสอบธนาคารธนาคารยังตอบไม่ได้เลย
อืมแต่นี้เทคโนโลยีต้องเรียกว่ามันล้ำแล้วเนาะ
มันดูดกันยังไงล่ะฮะ
เท่าที่ผมผ่านแวบๆอ่าน
เออ เออ
ข่าวเมื่อเช้านี้เนาะมันจะเป็นเหมือนกับ สายชาร์จเนี่ยมันจะมีชิปตัวหนึ่งที่ เหมือนส่งสัญญาณข้อมูล
โอ้
ตอนพอไปเสียบชาร์จปุ๊บเนี่ยมันจะส่งข้อมูลไปหาอีกเครื่องหนึ่งมันเป็นแฮกเกอร์อะ
โอ้สายชาร์จนี้
ประมาณเนี้ย
มันเป็นลักษณะพวกก่ออาชญากรรมทำเหรอ
ใช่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 ครับ
ปาติโท
อืมเท่าที่ผมดูข้อมูลเมื่อเช้านี้นะครับ
แต่ก็ต้องให้ตำรวจ ทางเทคโนโลยีเขาตรวจก่อนเนาะว่ารายละเอียดจริงๆมันจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ครับครับ ใช่ครับ
ก็ยังฟันธง 100% ไม่ได้เนาะ
ครับผม
ก็ติดตามข่าวนี้ต่อไป อันนี้ทำยังไงดีทนายบูม คือมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ทำยังไงดีทนายความไม่ตามเรื่อง
อืม
คือดิฉัน ต้องเป็นฝ่ายตามฝ่ายถามตลอด ถามแต่ละครั้งก็คือไม่ตอบ ก็มีล่าสุดหายไปครึ่งปี คดีความ 3-4 ปีแล้วบอกให้รอ คือเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มีความคืบหน้าเลย ต้องทำยังไงดีศาลจะตัดสินแล้ว
ศาลตัดสินแล้วใช่ไหม
เราฝ่ายชนะคดีรถชนนะ
อืม
คู่กรณีจ่ายศาลมา 100,000 บาท ผู้เสียหายไม่สมประกอบ ก็ต้องมีคนดูแลตลอด
อืม
แล้วจะทำยังไงต่อนี่ถ้าเป็นลักษณะนี้
ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในการที่เราจ้างทนายความให้ว่าความให้เนาะ
จ้างทนายความ
อ่าต้องบอกว่า มันแยกเป็นสองส่วน
อืม
หนึ่งคือเราจ้างให้ทนายความฟ้องร้องเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษา
อืม
อ่าพอถ้าถามผมก็คือเคสนี้ทนายความเขาก็ทำหน้าที่เสร็จแล้วศาลพิ
โอ้เสร็จแล้ว
พากษาเสร็จแล้ว
อืม
ได้ตามที่คุณต้องการ
แล้วก็ชนะแล้ว
ชนะแล้ว ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่า พอศาลชนะคดีปุ๊บค่าเสียหายยังได้ไม่ครบ
โอ้
มันเป็นส่วนของบังคับคดีอีกทีนี้มันแยกกันนะครับ
มันแยกกัน
ใช่ครับ ในการบังคับคดีเนี่ยมันต้องจ้างหน่วยงานเฉพาะหรือว่าอาจจะทนายก็ได้
อันนี้ โอ้ โอ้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 
ที่มีความสามารถในเรื่องนี้เขาก็จะไปตามสืบทรัพย์ว่าคนนี้มีทรัพย์สินอะไรบ้างมีอะไรบ้างอย่างนี้พอ
แสดงว่าเอาตามที่พ่อเข้าใจก็คือมันจบในขบวนการ
ของศาลแล้ว
ของศาล
ครับ
ทีนี้ถ้าเราจะไปต่ออีกหมายความว่าเราจะตามเอาเงินอีก
ครับ
เพราะว่า คนที่โดนชนนั้นก็ต้องดูแลกันใช่ไหมในความหมายนี้
ใช่ครับ
เพราะว่าหลังจากโดนชนแล้วบาดเจ็บดูแลตัวเองไม่ได้ก็ต้องดูแลกันต่อแต่เราชนะแล้วล่ะ
ครับ
ได้มา100,000
ครับ
แต่ในกรณีที่เขายังจ่ายไม่ครบหรือเราอยากจะได้อีกหรือยังไง
ครับประมาณนั้นคือยังตามศาลอาจจะให้300,000อย่างเงี้ยแต่จ่ายมาแค่แสนเดียว
โอ้
แล้วอีก200,000จะทำยังไงล่ะทีนี้
ทำไมจะไปตามกับคู่กรณีได้
อ่า
อันนี้เราต้องจ้างทนาย คนใหม่หรือคนเก่า
ได้ทั้งหมดครับ
โอ้อยู่ที่ข้อตกลง
ใช่ครับ
ถ้าเราไม่เอาทนายคนเก่าเราก็ไปจ้างคนใหม่เลย
ใช่ครับ
แต่ถ้าเรายังเห็นว่าโอ้ยคนเก่าน่าจะตามเราก็ไปพูดว่าไปตามให้หน่อย
อืม อาจจะจ้างในชั้น
ก็ไป จ้างต่อ
จ้างเขาเรียกว่าการจ้างให้ทำดำเนินการในชั้นบังคับคดีต่อ
ก็เป็นว่าต้องคุยกันอีกเนาะเพราะมันจบคดีแล้วก็ชนะไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ศาลก็สั่งแล้วอาจจะยังได้เงินไม่ครบ
ครับ
อันนี้ต้องจ้างทนายต่อเนาะ
ครับผม
โอเคครับ เผาเงินผิดกฎหมายไหม ผมจะเผาเงิน เพื่อถ่ายคอนเทนต์โอ้โห ผิดกฎหมายไหมครับอุ้ย เอาตอบ
ต้องบอกเลยว่าตามประมวลกฎหมายเนี่ยคือ มันก็ไม่ผิดหรอกมันเป็นทรัพย์สินของเรานะพ่อเนาะ
เออแต่
คุณจะซื้อรถยนต์มาคุณจะมานั่งเผารถเล่นก็ไม่ผิด
เออเออ
เออแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากกว่านี้นะ
เออเออ แต่มันน่าจะมีพรบเกี่ยวกับในเรื่องการคุ้มครองเงินอยู่นะหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืมอืมครับ
ถ้าเงินนี่ถ้าเปรียบมันก็
อาจจะเป็นหน่วยส่วนเฉพาะของเขาที่เขา
เป็นทรัพย์สินของรัฐไหมมันจะมีอะไรอยู่หรือเปล่านะ
อืม
ปกติก็ไม่เห็นใครเผาเนาะ
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเห็น
แต่ว่าส่วนใหญ่เงินปากผีไง เมื่อก่อน
อ่า
จะชอบเอาไปใส่
อ่าใช่
หลังๆมานี่
เหรียญเป็นเหรียญ
หลังๆมานี่ไม่ค่อยมีคนเอาใส่นะหรือมันมีกฎหมายอะไรมาบังคับหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ให้ทนายบูมไปหาข้อมูลให้หน่อยว่า
ไม่ค่อยมี เดี๋ยวผมศึกษา เพราะว่าถ้าเบื้องต้นตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยเนี่ยมันไม่มี
มันไม่มีใช่ไหม
อ่า
แต่มันจะมีข้อพิเศษอะไรบังคับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ที่
มันจะมีแต่กรณีนี้ที่ผมเอาเงินของพ่อสาลีมาเผาเล่นนี่แหละ
ถ้าอันนี้เราโดนเลยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เอาในจังหวัดเชียงใหม่เวลาคนตายคนอะไรจะเอาเงินใส่ปากเป็นเงินปากผีมีไหมทำไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะพ่อเนาะ
นี่ก็ไม่เห็นเนาะ
ครับไม่ค่อยเห็นไม่มี
แล้วหลังๆมานี่ ไปงานศพก็ไม่เห็นมีการมัดมือมัดตาสังอะไรมันเป็นยังไงมันทำไมเปลี่ยนไปได้ยังไง
เอมัดหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมคุ้นๆว่าผมเคยเห็น
เคยเห็นนะอย่างเงี้ย
มาเขามัดอยู่นะ
แล้วหลังๆมาไม่ค่อยมัดแล้วทีนี้ เสื้อ นะตอนเมื่อก่อนเสื้อนี่จะต้องกลับทางใส่เสื้อทั้งปีนรู้จักเสื้อทั้งปีนไหม
อืมครับครับ
คนตายนี่จะต้องกลับเขาบอกจะได้กลับบ้านเก่าเลยประมาณนี้
อ๋อเป็นเคล็ดเป็นเคล็ด
แต่หลังๆมานี่เสื้อก็ใส่ปกติกางเกงใส่ปกติ
อืม
เอ๊ะมันจะเป็นเพราะอะไรล่ะฮะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ายุคสมัยก่อนกับสมัยนี้นะพ่อคนเรามันเทคโนโลยีอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการพัฒนาเรื่อยๆใช่ครับ
โอ้มันพัฒนามันเปลี่ยนไป มันอาจจะเป็นความคิดคน
ความเรียกว่าความรู้ของคนมากขึ้น
ทำไมจะต้อง
การใช้ชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไป
เหมือนเมื่อก่อนคนตายถ้าตายอะไรเขาเรียกตายโหงตายอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
อ่า
เขาไม่ให้เผาใช่ไหม
อืม
ต้องให้ฝังใช่ไหม
ครับ
หรือบางทีคนตายโหงเนี่ย จะต้องเอาไปฝังให้เร็วที่สุด
อืมอืม
จะไม่เก็บไว้หลายวัน อันนั้นก็เป็นไปได้เนาะแต่หลังๆมานี่
ครับเป็น
เห็นไหมตายโหงตายหาตายอะไรก็เผามันกันหมด ส่วนใหญ่นะ
ต้องบอกว่ามันแล้วหนึ่งหนึ่งคือที่ขึ้นอยู่คือความเชื่อของแต่ละบุคคล
โอ้ความเชื่อ
ดูประเทศอินเดียคนตายทำไงพ่อ
เอาลงแม่น้ำคงคา
<laughs> แล้วเราก็ไปอาบใช่ไหม
กะว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหม
อ่า อ่า
แสดงว่า
มันขึ้นอยู่กับความเชื่อด้วย
ขนบธรรมเนียมประเพณีความเชื่อแล้วก็ตามยุคตามสมัย
ถูกต้องครับ ครับ
ทุกวันนี้แถวภาคเหนือนี่แจกข้าวทันทีไหม
อ่าคือ
สมมติเอาเผาวันนี้เก็บกระดูกพรุ่งนี้
ครับ
แล้วคืนพรุ่งนี้เอาหมอลำมางานแจกข้าวเลย
อืมของผม
ภาคอีสานเริ่มเป็นแล้วนี่
อ๋อเหรอครับ
แต่ทางโน้นยังเอาไว้ถึง3 เดือนหรือปีหรือ2 ปีไม่ได้ไง
อืมอันนี้
อุทิศส่วนกุศลเนี่ย
ปีหนึ่งส่วนมากปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งใช่ไหม ยังอยู่ปีหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ครับ
แต่ภาคอีสานทางนี้มีการแจกข้าวเก็บกระดูกทันทีเลย
อืม
ก็เลยไปถาม ญาติพี่น้องของคนตาย ญาติพี่น้องของคนตายก็พูดอย่างนี้ ท่านบ่เฝ้าแจก เงินมันสิเบิดก่อน เพราะเงินคนตายนี่มันจะได้ตอนฌาปนกิจศพใช่ไหม
อืม ครับ
จะเป็นเงิน อะไรเขาเรียก ที่ชาวบ้านเขาทำกัน อะไรนะเขาใช้คำว่าอะไรนะ หรือหมอดัด ที่เวลาคนนี้ตายก็ไปเก็บ50 บาท100 บาท
อ๋อเงินช่วย
ฌาปนกิจใช่ไหม
เงินช่วยเหลือ
เงินช่วยเหลือ
เงินสงเคราะห์
ที่เขาตั้งมามีคณะกรรมการนะเงิน
ครับ
ฌาปนกิจศพเนาะ
ครับ
อาจจะครอบครัวละ100อย่างเงี้ย ก็เก็บมาได้100,000จัดงานศพไป50,000ใช่ไหม
ครับ
เหลืออีก50,000
ถ้าปีหนึ่งผ่านไปเดี๋ยวมันจะหมด
ผ่านไปเดี๋ยวญาติพี่น้องเอาไปใช้หมด
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าวแจกเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปเกิด
ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าคนกรุงเทพก็ลงมาครั้งเดียวก็ให้จบไปเลย เผาเสร็จก็แจกข้าวปีหน้าไม่ต้องมาเสียเวลาอีก
อืม อืม
อันนี้มันเป็นคนยุคใหม่คิดเนาะ
ครับ
คือก็ต้องประหยัดเวลาเหมือนกับช่วงโควิดเห็นไหม
ครับ
ตายยังไม่ได้ไปเผากันเลย
ถูกต้อง ต้องปรับตัว
ปรับตัว
แต่สิ่งที่ผมเห็นนี่คือภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ้ยผมเนี่ยรู้สึกว่าตอนผมไปงานศพของภาคเหนือเนี่ยเขาเสร็จตั้งแต่ประมาณ
อืม
บ่าย
เออ
ประมาณเที่ยงอ่ะเสร็จแล้วพ่อ ช่วงบ่ายนี้เสร็จละย้ายกลับบ้านละ
เสร็จ สงสัยกลัวฝนตก
เผาละ แต่ว่าพอมาบ้านเราเนี่ยพอทางอีสานนี่4-5 โมงเย็นถึงเผา
เออเออเออ
อ่า
แต่มันก็แล้วแต่พื้นที่เลยนะ
ครับ
อย่างถ้าเป็นในเมือง นี่จะอยู่ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่
อืม
แต่ถ้าไปแถวบ้านนอกคอกนาที่พ่อไปนะ
ครับ
บางทีเขานัดบ่ายสามพ่อไปบ่ายสามเขาเผาตั้งแต่บ่ายโมง
ฮะ
ไม่ทันเลย
ฮะ
ไอใบพิมพ์บอกว่า
ไม่
15 นาฬิกาใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าพอเราไปถึงนั่นบ่ายโมงเรียบร้อยแล้วคนใส่เสื้อดำกลับจากวัดแล้วไหมอ้าวทำไมไม่ทำตามบัตรเชิญการ์ดที่เชิญเนาะ แบบนี้มันก็ไปไม่ทันแหละเนาะ
ครับ
หรือบางทีชาวบ้านก็จะมีความคิดว่าย่านฝนตก ฝนตกมันจะยุ่งจะยากเผาก่อนเลยเดี๋ยวใครมาที่หลังก็เอื้อนไปนั่งกินโต๊ะจีนที่บ้านเลยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หลังๆมานี่มันมีโต๊ะจีนด้วยนะงานศพเห็นไหม
อืม
มีโต๊ะจีนมีอะไร เมื่อก่อนนี่คนเรานี่จะไม่กินข้าวในงานศพเนี่ยเมื่อก่อน
อ่าอ่าใช่ใช่
จะคลำอยู่คลำกิน
เขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกเล่นของไหม
เออ
อ่าอ่าอ่า
อย่างบางคนนี่
ผมเคยได้ยินอยู่
เขาลาบหมูก็ไม่กินก้อยก็ไม่กินเหล้าก็ไม่กินในงานศพนะ
ครับ
แต่หลังๆมานี่ล้มวัว ล้มหมู
เอาหมด
เอาหมดเพราะจัดงานศพนี่ มันไม่ใช่ธรรมดาแม้แต่ที่จะไปเผาในวัดวาอารามใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องไปเสียค่าเผานะ
ค่าเช่าเช่า
ค่าเช่า ว่ากี่คืนกี่คืน
ใช่
ถ้าคนไม่มีเงินนี่เรียบร้อยเลยนะ <laughs> ตายแล้วก็ยังยุ่งยากเอาทีนี้ หนูโดนหัวหน้างานพูดจาด่าทอดูถูกเหยียดหยาม แจ้งความดูหมิ่นซึ่งหน้าได้หรือไม่
อืมอันนี้ต้องบอกก่อนว่า ถามว่าแจ้งได้ไหมต้องดูการที่จะไปแจ้งความว่าดูหมิ่นซึ่งหน้านั้นมันต้องดูลักษณะของคำพูดอีกเนาะ
แบบไหนยังไงใช่ไหม
อ่าแจ้งทีนี้แจ้งความเสร็จแล้วคุ้มไหมที่ต้องมาดำเนินคดี
เออ
ที่ระยะเวลาที่ยาวนาน จริงๆต้องบอกว่า วัฒนธรรมของไทยอ่ะมันเขาก็คือแบบต้องให้ความเคารพนอบน้อมผู้ใหญ่อะเนาะ
อืมอืมอืม
บางทีเราอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เราอาจจะไม่ได้ให้ความเคารพอะไรเงี้ยคุณพ่อ
เออ
อาจจะโดนหัวหน้างานแบบรังเกียจหรือเปล่า
เขาอาจจะด่าหนักไปหน่อย
อาจจะด่าหนักไปหน่อย
อันนี้ไอ้ห่า
อ่า
อันนี้แถวสุพรรณ
คือต้องดูอารมณ์ด้วย
กาญจนบุรี
<laughs> ครับ
<laughs> หรือมันมีอะไรหนักๆกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มีว่าไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นู่น ขนาดผอ.โรงพยาบาลอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ด่าพยาบาลด่าหมอด่าแพทย์ด่าลูกน้อง แต่ทีนี้ อย่างคดีปลัดกระทรวงจำได้ป่ะ ปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่ะ
ครับ
ที่เกิดขึ้นยังไม่นานน่ะ ที่ไปด่าลูกน้องประชุมไอ้
อ๋อ
เนี่ยตามสายนี่
นี่
แล้วมึงจบจากสถาบันไหนควายมันจะเป็นโง่ปึกแท้อย่างเงี้ย อันนี้ก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารนะระดับปลัดกระทรวงใช่ไหม
บางทีมันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันอ่ะเนาะ
อันนั้นไปเล่นสถาบัน
ใช่
ว่ามึงจบแต่ใส่ว่ามึงคือขี่กากแท้มหาลัยแดงสิไหม
อืม
อันนี้มันเกินไปเนาะ
ใช่อันนี้
อันนั้นมัน ด่าถ้าด่าเฉพาะบุคคลมันก็จะไม่ร้ายแรงขนาดนั้น
อ่า ครับ
เล่นถึงสถาบัน
อืม
หรือไปด่าพ่อด่าแม่เขามันก็หนักนะ
ต้องบอกว่าบางทีทำงานน่ะเข้าใจอยู่อารมณ์ของคนทำงานนะพ่อบางทีมันก็เหนื่อยคนอะไรบ้างอ่า
อาจจะคุมลูกน้องเยอะ
ใช่
บางทีการพูดไปมันอาจจะระงับอารมณ์ไม่อยู่เนาะ
อืม
ทีนี้แกก็มาแก้ตัวถือว่าแก้ตัวแหละว่าผมเป็นคนแบบชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านเวลาพูดก็มีกูมีมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายไอ้วัวก็ว่าไปผมเป็นคนแบบบ้านๆแบบนักเลงนักเลงเป็นคนผงผาง
อืม ครับ
อะไรประมาณนี้แต่ว่าแก้มันก็คงจะไม่
อืมอาจจะเรียกว่าเขาเนี่ยมันทำร้ายจิตใจไปแล้วนิดนึงไปแล้วอ่า
มันไปแล้วมันไปแล้วแล้วบวกกับสถาบันเขาก็มาเล่นด้วยก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ไปเลยเนาะ
ครับ ครับ
เอาทีนี้ เอาเกี่ยวกับอะไรนี่ จะโดนจับไหมถ้าซื้อ กระป๋องหันษา รู้จักกระป๋องหันษาไหม
อ่าโอเคเข้าใจละ <laughs> ก็คือ sex toy นั่นแหละเอาง่ายๆต้องบอกก่อน
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ไม่เกี่ยวกับต่างประเทศ
เห็นขายเยอะอยู่นะพ่อ
ก็ขายเยอะอยู่แต่มันผิดนะ
ต้องบอกว่า <laughs> ประเทศไทยนี่ผิดผิดแน่นอนต้องแต่ว่าถามว่าเราเป็นผู้บริโภค ผู้บริโภคนี่จะไม่มีความผิด แต่ผู้จำหน่ายจะผิด
ผิดใช่ไหม
ผิดครับ
โอ้ผู้บริโภคไม่ผิด
เพราะว่าตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยเนี่ยเขาบอกว่า ผู้ใดเนี่ยเพื่อทำผู้ใดค้าวัตถุหรือสิ่งลามกที่แบบอันเนี้ย
ผิด ผิด
ใช่ครับมีความผิด แต่เราเป็นผู้ใช้ไงใช้ส่วนตัว
ไม่ผิด ไม่ผิด
ไม่ได้เอาไปแบบอันนี้ด้วยใช้ในที่แบบในห้องของเราส่วนตัวของเราเงี้ย
ถ้าในเรากรณีที่เราไม่ไปซื้อกระป๋องหันษาหรือไม่ซื้อของพวกนี้เราใช้วัสดุ ที่มันมีอยู่ในบ้านเรา
ก็ช่วยตัวเองอันนั้นเรื่องส่วนตัวครับ
อาจจะเป็นแตงกวา มะระ หลอดไฟฟ้า หรือว่าขวดเหล้าขวดเบียร์ มันก็เคยมีข่าวใช่ไหม
มีพ่อ
ถึงขั้นเอาปลาไหล
อ่า
เอาอะไรเอาตำปู
ก็แปลกดีเหมือนกัน
ตอกใส่หางมัน
<laughs>
ผัวไปทำงานซาอุต่างประเทศแล้วผัวไม่ได้กลับมานาน ก็เลยมีอารมณ์เห็นปลาไหลตัวขนาดอวัยวะเพศผัวอะไรประมาณนี้ก็เลยเอามาตอก
โอ้อันนี้ไม่เคยได้ยิน
พอตอกแล้วมันหลุดเข้าไปในช่องคลอด
ครับ
แล้วไม่กล้าไปหาแพทย์หาหมอ
เอาออกไงทีนี้
มันกินไส้กินมดลูกจนตายเลยผู้หญิงคนนั้น
เอ้า
ไม่กล้าไง
ใช่ใช่เหรอพ่อ
ใช่เรื่องจริง
โอ้เดี๋ยวต้องไปหาข่าวนี้แล้วล่ะถ้างั้น
โอ้ข่าวนี้ปลาไหลเพราะว่าเอาปลาไหลเข้าช่องคลอดไง
อืม
เคยฟังหมอลำไหม
ไม่เคยได้
เคยฟังหมอลำเคียนดาเหลาไหม
ไม่เคยครับไม่เคย
โอ้ยเกิดไม่ทันเหรอ พี่สาวไปเก็บแตงไงไปรดน้ำผัก
<laughs> ครับ
ไปรดน้ำผักแล้วเห็นแตงขนาดเท่านี้
อืม
ก็เลยเอาสมศรียำบักแตงไหม
อ๋อ
พ่อก็เลยไปเห็น
ครับ
ก็เลยด่าว่ามึงมีปากมึงคือบอกปากเคี่ยวบักแตง มึงเอาอันสมศรีมาเคี่ยวบักแตงจังได
<laughs> อ๋อ โอเค
เคยได้ยินไหม
ครับครับ
วันนี้เวลาหมดเวลานะครับ คำถาม
มันมีค้างไหมพ่อ
มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ยเอา
อ่าได้ได้ได้ไม่ลอง
เดี๋ยวจะไม่ได้ตกค้าง คุณเพลินบุญถม รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไม่ได้เสียภาษีไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อเติมโดนรถชนจะสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ไหม
อืมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการต่อเติมรถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยกับการเสียภาษีมันคนละอย่างกันคือจริงๆอ่ะรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันอ่ะมันต้องมีจริงๆกฎหมายให้ทำพรบทุกคันอยู่แล้วนะพ่อเนาะ
อืม อืม ใช่
อ่า มันสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้ครับ
ได้ใช่ไหม
อืมแล้วก็ถ้ารถที่มาชนเนี่ยเขาประมาท
อืม
เราเป็นผู้เสียหายเนี่ยเราก็ยังไงเราก็เรียกร้องค่าเสียหายได้ครับ
แต่แยกคนละส่วนกัน
แยกคนละส่วนกัน
แยกคนละส่วน
ไม่เกี่ยว
วันนั้นอันนิดนึงวันนั้นสองนักเรียน10 14กับ15ขี่มอเตอร์ไซค์น่าจะก่อนวันเด็กวันหนึ่งไปซื้อของขวัญพอดี
อืมครับ
เราไปชนรถอีแตน
อืม
ไฟท้ายไม่มี
นี่
ตายทั้งคู่เลย อันนี้ จะโดนทั้งข้อหาอะไรบ้างเหนียว
ต้องบอกเลยว่าหนึ่งเนี่ยรถอีแตนเนี่ย
ไม่มีไฟหลัง
ไม่มีไฟแถวบ้านผมก็เจอเยอะนะแถวที่
ใช่ไหม
เรียกอะไรที่อ้อยเขามาขนอ้อยขนมัน
โอ้คนด้วย รถอีแตนรถอีแม่
อ่า ช่วงนี้ยิ่งที่ผ่านมาเนี่ยหน้าหนาวมันมืดไวนะพ่อเนาะแล้วเขาไม่ติดไฟท้ายรถเนี่ย้
มันมืดไว โอ
มันคือ มันเรียกว่าการแบบว่า
ยิ่งประสบอุบัติเหตุมายิ่งโทษหนักใช่ไหม
ประมาทนะ ใช่ครับ
ทั้งเกี่ยวกับพรบทั้งเกี่ยวกับอะไร
อืมถ้าตายถ้าเด็กเด็กตายอีกเนี่ยโอ้ประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นถึงแก่ความตายเลยครับ
อุปกรณ์ไม่พร้อม ยิ่งหนัก โอ้สรุปก็มีความผิด
ครับ
หลายกระทงอยู่เนาะ
หลายกระทง
เอาเป็นว่าเวลาหมดเวลานะครับ
ครับผม
มีคำถามอะไรเกี่ยวกับกฎหมายในช่วงพูดจาภาษากฎหมายวันอังคารต่อไป
ครับผม
เตรียมคำถามไว้เลย
ใช่ครับ
เราอยากได้คำถามเหมือนวันนี้คือวันนี้นี่เป็นคำถามล้วนๆมาจากพี่น้องคือเราไม่ต้องมานั่งคิดมาถามกันเองไง
ครับพ่อ
ไม่งั้นมันก็จะเหนื่อยพ่อกับ <laughs> เหนื่อยทนายต้องมาตั้งคำถามเราอยากได้คนที่มีปัญหาจริงๆอะเนาะ
ถามสดก็ได้ครับ
ถามสดก็ได้เอาเป็นว่าอังคารหน้า
โอเค ครับผม
ค่อยเจอกันใหม่ขอให้ผู้ฟังจงโชคดีมีความสุขสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ